สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ YouTube Facebook นะคะ วันนี้นะคะ จะมาเล่านะคะ ตอนที่ 6 นะคะ สิ้นสุดนะ การมีชีวิตอยู่ของพ่อปู่นะคะ วันนี้เรามารู้ว่าแกทำอะไรบ้างนะคะ หลังจากนะ ที่แกทำแขนตัวเอง กระโดดลงไปในรางรถไฟเสร็จนะคะ แล้วก็พยายามที่จะกระโดดตึกลงมานะคะ ก็ผ่านมาหลังจากที่แกทำหลายๆอย่าง อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่แกทำ และแกตุยจริงๆนะคะ วันนั้นนะคะ รู้สึกว่าดิฉันจะไปผ่าตัดตานะคะ ผ่าตัดตา นี่ยังเป็นรอยอยู่เลยนะ ผ่าตัดตาเพราะว่าหนังตามันตกลงมานะคะ แล้วมันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็นก็เลยไปผ่าตัดตานะ ไปผ่าตัดตามาได้ประมาณ 2 วันนะคะ ผ่าตัดตามาได้ประมาณ 2 วันแล้ว ก็มีการฉีดยาชานะคะ แล้วก็มีการเจ็บระบมนะ นอนอยู่ที่บ้านนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปข้างหลังได้นะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แต่รอบนี้ค่อนข้างจะหนักมากสำหรับดิฉันนะ อยากจะกล่าวก่อนเลยว่าทำไมถึงเรื่องราวเรื่องนี้นะ มันถึงสะเทือนใจของดิฉันมากๆนะคะ ในการฆ่าตัวตุยของพ่อปู่นะคะ พ่อปู่นะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆนะคะ แม่ของดิฉันนะคะ เขาก็ทานยานะคะ ยาถ้าเป็นสมัยก่อนเขาก็จะเรียกยาโฟลิดอน โฟลิดานนะคะ ประมาณนั้นนะ เขาก็ฆ่าตัวตุยเหมือนกันนะ แม่ดิฉันนะ น้ำลายฟูมปากนะคะ ช็อกอยู่ในอ้อมกอดของดิฉันเลยนะ แม่ของดิฉันนะ มันก็เลยทำให้เราสะเทือนใจมากเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะคะ เราค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะ เพราะว่าแม่เราอะสภาพแม่เราตอนนั้นก็คือนอนอยู่ในอ้อมกอดของเราแล้วน้ำลายฟูมปากนะ คือเราค่อนข้างที่จะรับได้ยากของเรื่องพ่อปู่ แต่ถามว่ารับได้ยากมันก็ต้องรับนะคะ คนเราเนาะ มันเกิดขึ้นมาแล้ว หลังจากที่ดิฉันไปทำผ่าตัดตามานะคะ ฉันก็นอนอยู่ในห้องนะคะ ประมาณสัก 8 โมงเช้า ดิฉันตื่นขึ้นมา ก็เลยเดินไปดูพ่อปู่ที่ห้องนะ เดินไปดูแกที่ห้องแล้วไม่เจอแก แล้วพอเดินไปดูประตูหน้าบ้าน ก็เห็นว่าไม้เท้าของแกนะคะ มันวางอยู่ที่ทางออกหน้าบ้าน แล้วตอนนั้นแกก็หายแล้วนะ แผลที่ขาหายแล้ว เดินได้แล้ว เดินขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินขึ้นรถเมล์อะไรคือแกหายดีแล้ว เราก็มีกำลังใจว่า แกก็น่าจะใช้ชีวิตปกติเหมือนคนอื่นได้แล้ว แกก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะแกหายแล้ว พอเดินไปดูเราก็รู้สึกว่าแกน่าจะออกไปข้างนอกเหมือนที่เคย เพราะแกออกไปบ่อยๆ น่าจะไปเดินที่สวนหรืออะไรสักที่หนึ่งนะคะ เพราะไม้เท้าของแกมันวางอยู่ทางออกหน้าบ้าน แล้วตาเรามันก็เจ็บอยู่ เราโดนผ่ามา เราก็เลยกลับไปนอนที่เดิมนะคะ สักพักหนึ่งผ่านไป ประมาณ1 ชั่วโมง ฉันก็มีความรู้สึกว่าถ้าเขากลับมา เขาก็น่าจะหิว ก็เลยไปทำอาหาร จะไปทำอาหารรอแกนะคะ เพราะว่าดิฉันทำอาหารให้แกเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เช้ากลางวันเย็นคือทำอาหารใส่เป็นแพ็คๆไว้เหมือนในโรงแรมนะ ใส่แพ็คแล้วก็แรปไว้ในตู้เย็น แค่อุ่นกินเองเท่านั้นนะคะ ทั้งของพ่อปู่แล้วก็ของอดีตสามี ดิฉันทำอย่างนี้มาตลอดนะ 11 ปี ดิฉันก็เลยเดินไปหลังบ้าน หลังบ้านก็จะมีระเบียง เพื่อที่จะไปเอาหัวหอมกับกระเทียมนะคะ มาทำกับข้าวนะคะ คือตอนเนี้ย มันช็อกมาก เราเดินออกไปนะคะ เราเห็นแกนะคะ แขวนตัวเองนะ อยู่บนกรงเหล็กนะ ที่มันอยู่ข้างบนนะ แขวนตัวเอง ตอนนั้นคือเห็นแล้วช็อกแล้วก็ยืน ถามว่านะคะ ทำใจมาแล้วเหมือนกัน เพราะว่าแกทำมาหลายครั้งแล้ว ทำใจตัวเองมาระดับหนึ่งเหมือนกันว่าสักวันมันจะต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น และเกิดขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะสิ้นสุด แต่วันนั้นมันเป็นวันที่สิ้นสุดจริงๆ เห็นแกแขวนตัวเอง ฆ่าตัวตุยเหมือนเดิม ลงมาจากกรงเหล็กด้านบน ใช้ผ้าปูที่นอนนะคะ แขวนแล้วก็มีบันไดเหล็กนะ ขึ้นไปอยู่ข้างๆตัวแกเนาะ แล้วด้วยความที่เราอยู่ Iran มาหลายปีมาก 10 11 12 ปี เรารู้กฎหมายที่นี่ดี ภาษาเราไม่เก่ง มองไปที่แก เราก็ตัดสินใจว่าจะทำยังไงดี จะโทรเรียกรถ เขาเรียกอะไร emergency หรือรถฉุกเฉิน ถ้าสมมุติว่าโทรไปแล้วพูดไม่รู้เรื่องนะ เราสื่อสารไม่ได้ จะบอกเขาว่ายังไงดี จะบอกเขาว่ามีคนฆ่าตัวตุยอยู่ตรงนี้ คือจะบอกเขาว่ายังไงดี เพราะภาษาเราไม่ได้ แล้วอีกอย่าง ถ้าสมมุติว่าเราพูดผิดไปแต่นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น คำพูดของเรานะคะ มันจะสามารถทำให้เรา ติดคุกได้นะคะ มันจะเป็นการผูกมัดเรานะคะ คำพูดของเรา หรือ เราจะลองกรี๊ดดังๆ ออกมา กรี๊ดดังๆออกมาให้ทุกคนน่ะ40 กว่าห้องที่อยู่ตรงตึกนั้นน่ะลงมาช่วย ซึ่งเราอยู่คนเดียวในบ้านอยู่แล้ว คือใครจะเชื่อฉันว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำ บางคนเขาอาจจะคิดว่าเราเป็นคนทำก็ได้นะคะ อันนี้คือ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ แต่เราตัดสินใจทำแบบนี้นะคะ เพราะเราคิดว่า กฎหมายที่นั่นมันแรงนะ ผิดพลาดอะไรมานิดเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีอะไร ไม่มีใครช่วยเราได้เลย เพราะว่าเราอยู่ตรงนั้นคนเดียว เพราะสามีนะ อดีตสามีเราก็หย่ากันแล้ว เราอยู่ในบ้านหลังนั้น ในฐานะที่คอยช่วยเหลือเขา ซึ่งถ้าสมมุติว่าเขา ไม่เข้าข้างหรือไม่ช่วยเหลือเรา คือเรา บอกได้เลยนะคะว่าเราไม่รอดแน่ๆ ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่โทรเรียกรถฉุกเฉิน แล้วก็ตัดสินใจที่จะไม่กรี๊ดตรงนั้น แค่ยืนปิดปากตัวเองไว้นะคะ แล้วก็ร้องไห้ แล้วก็ถามตัวเองว่า นี่น่ะเหรอ คนที่เขาบอกว่ารักกัน นี่น่ะเหรอสิ่งที่ฉันช่วยเหลือมาทุกอย่าง สิ่งที่ฉันประคับประคองมาทุกอย่าง นี่เหรอสิ่งที่ฉันได้รับ สิ่งที่ฉันประคับประคอง สิ่งที่ฉันสูญเสียทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่ฉันจะได้รับเหรอ หมายถึงว่า ถ้าตำรวจมาสอบสวน ก็มีเราคนเดียวที่อยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็พยายามถามตัวเองว่า เขาทำแบบนี้ทำไม ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าลูกชายเขาไม่อยู่ ลูกชายเขาไปไหนก็ไม่รู้ แล้วเราอยู่บ้านคนเดียว คือ คิดถึงกูบ้างไหม คิดถึงคนที่อยู่ตรงนี้คอยช่วยเหลือทุกอย่าง คิดถึงกูบ้างไหมว่าสิ่งที่จะตามมามันจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับกูบ้าง แต่ช่วงนั้นมันเวลามันเร็วมาก เราก็ตัดสินใจได้แค่นั้น เราไม่กรีด เพราะเรากลัวทุกคนลงมา ทุกคนจะคิดว่าเราเป็นคนทำ ใครจะเชื่อ หรือเขาอาจจะอยากแกล้งเราก็ได้ เพราะเราเป็นต่างชาติ ใครจะมาสนใจเรา ทั่วคนเดียว ก็ผ่านไปประมาณ 5 นาที ตรงนั้นที่คิดมันเร็ว ก็ค่อนข้างตั้งสติอยู่ แต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำไปมันถูกหรือผิด อันนี้เราไม่รู้ เราก็เลยโทรหาลูกชายเขา บอกว่าเธออยู่ไหน พ่อเธอเขาทำแบบนี้นะ แล้วฉันคิดว่าเขาน่าจะไม่รอด ให้เธอรีบกลับมาด่วน เขาบอกว่าอีก10 นาทีเขาจะมาถึง พอ10 นาทีเขาก็มาถึงบ้านจริงๆ ไม่ถึง10 นาทีอะ ประมาณ 5-6-7 นาทีนะคะ เขาก็รีบไปดู เขาก็เห็นพ่อเขาแฝงอยู่ แล้วตัวเขาเองก็เป็นคนโทรเรียกemergency หรือ รถฉุกเฉินมา สักพักตำรวจก็มา ทหารก็มา พยาบาลก็มา เขาเรียกอะไร สาธารณสุขก็มา คือทุกอย่างมันเร็วมาก ตำรวจมาเยอะแยะมากมาย สาธารณสุขมา ตำรวจอิหร่านมา ตำรวจก็มาสอบเราว่า ทำไมไม่ช่วย ใครเป็นคนทำ เขามีปัญหากับเราหรือเปล่า ที่เขาทำแบบนี้ เขามีปัญหากับใคร เขาคอนแทคกับใครบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไปสอบสวนคนในตึกนะคะ ว่าผู้ชายคนนี้พ่อปู่พ่อแก่คนนี้นะ ทะเลาะกับใครบ้าง ทะเลาะกับลูกสะใภ้หรือเปล่า ทะเลาะกับลูกชายหรือเปล่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เดชะบุญนะคะ เดชะบุญของดิฉัน เหมือนจะโชคร้าย แต่มันก็มีความโชคดีอยู่ในนั้นนะคะ บังเอิญว่าที่บ้านมันมีกล้องวงจรปิด แต่กล้องวงจรปิดนั้นมันไม่เคยมี SD card เขาเรียกอะไร ตัวที่บันทึกภาพนะ ตัวบันทึกภาพนั้นมันเพิ่งใส่เข้าไป2วันก่อน 2วันก่อนที่แล้ว วิดีโอก็เลยบันทึกภาพได้ว่า แกเอาผ้าปูที่นอนนะ พันคอตัวเอง แล้วก็เดินไปขึ้นบันได แล้วก็ใช้ผ้าอีกผืนนะ ยัดเข้าไปในปากในลำคอของแกนะคะ เพื่อที่จะให้ตุยจริงๆ แบบไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็เป็นหลักฐานที่ทำให้เรารอดมาได้จนถึงตอนนี้นะคะ แต่เราก็ยังเสียใจอยู่ดีว่า ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าฉันอยู่คนเดียว คุณไม่คิดถึงฉันบ้างเลยเหรอ คุณไม่คิดถึงสิ่งที่จะตามมาบ้างเลยเหรอ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันบ้าง ถ้าสมมุติว่ากล้องวงจรปิด มันไม่มี SD card แล้วบันทึกภาพไม่ได้ ตอนนี้ชีวิตกูจะเป็นยังไงก่อน แต่มันก็ผ่านมาแล้วนะคะทุกคน แต่ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไป ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจ แต่สิ่งที่เสียใจมันก็ยังไม่สิ้นสุด มันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่ตามมาโดยที่เราไม่คาดคิดนอกจากเรื่องนี้นะคะ ทำอะไรไม่ได้ มันก็ต้องสู้อย่างเดียว ที่ออกมาเล่าเพราะว่า อยากให้ทุกคนนะคะ ที่มีปัญหาและเกิดปัญหาในชีวิต มองดูเรานะคะ บางครั้งชีวิตก็ไม่มีทางออก ก็แค่เดินตามทางที่มันควรจะเป็นนะคะ ก็ประมาณนั้น ที่เรื่องที่แกตุยนะคะ ก็เดี๋ยวมีเรื่องอื่นมาเล่าต่อ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็จะมีเรื่องมาเล่าอีกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วดิฉันก็ สู้ต่อไป ทำอะไรไม่ได้นะคะแต่บางครั้งก็มีความรู้สึกเหมือน เดินเดินอยู่อยากร้องไห้เดินเดินอยู่ ไม่มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตไม่อยากใช้ชีวิต ไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยาก ตื่นขึ้นมา ต้องใช้ชีวิต แต่มันก็ ต้องใช้อยู่ดีใช้ชีวิตต้องดำเนินชีวิตต่อไปอยู่ดีนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะสำหรับคอมเมนต์นะคะที่ยังไม่ได้ตอบก็จะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะคะขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ